นี่นะคะ ไม่ใช่ Siren Head และซอมบี้นะคะ เอ้ย แต่เป็นอะไรนะคะตากล้อง
INSTV INSTV
อะไรนะ
STV ค่ะ มันคือเกี่ยวกับเรื่องเกมนะ ใครรู้จักเป็นเกมที่เขาจะตาบอดมันทุกเกมอ่ะ ก็บอกไปเลย
เป็นเกมที่เขาจะตาบอกหมดทุกเกมนะคะ
ตาบอดนะคะ ใครรู้จักคอมเมนต์มาเลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปทำกันเลยค่ะเริ่ม
คอมเมนต์ด้วยนะ แล้วก็ อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งปิดคลิปไปไหนนะคะ อย่าลืมเราจะให้ 5 วินาทีนะคะ โดยการกดไลค์ 5 4 3 2 1 0 หมดเวลาถ้าใครยังไม่ได้กดก็อย่าลืมกดด้วยนะ
ศู นย์ ไป
เร็ว
สมมติเราก็เอากล้องมาไว้ตรงไหนเดี๋ยวถ้างั้นเราไว้ตรงไหนกันล่ะตรงนี้
เอากล้องวางไว้ตรงนี้แหละ
ไม่เอาแล้วเขาจะมาปัดตรงนี้เอาแนวนอนแนวนี้หรือแนวนี้
เอาแนวตั้ง
แนวนี้เหรอ เห็นปะ
ตั้ง
แล้วเราก็ไปเครื่องอื่นไปใช้เครื่องนี้
แล้ว ทุกคนมีใครกลัวมันมั่งอ่ะกลัวมากเลยอ่ะ มีใครกลัวมั่งคอมเมนต์มาด้วยนะ มีใครกลัวมั่งมีใครกลัวเหมือนพวก
มาแล้วเร็วเร็วเร็วมันมาแล้ว
คือว่าเขาก็กำลังมัดผมพอเขามัดผมเสร็จเขาก็บอกว่าเร็ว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 รีบจับกล้อง ไปแล้วแล้วพวกมันมาแล้ว
สุดแล้วเขา
เฮ้ยเร็ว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 รีบจับกล้อง เร็วพวกมันมาแล้ว เฮ้ยทำไมเขาเต้นมาอะไรอย่างเงี้ย วันนี้เขาแต่งเป็นธีมแดงนะรองเท้าก็แดง
ตีมอะไรก็ไม่รู้ ตีมส้ม
แป๊บเร็ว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 ช่วยก็ได้ช่วยดีใครก็ได้ช่วยดี
แล้วก็
ช่วยฉันออกไปจากกล้อง
ดู
เอานี่ออกเร็ว
ค่ะ
ออกอยู่
ว่ายรถมาว่ายรถมาอีกเลย
แล้ววันนั้นก็ถ่าย
สงสัยเข้าผิดซอย
เข้าไปถอย เข้าไปใส่จริงดิ
เอา ปึ๊บปึ๊บดื้อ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 
วันนั้น บอกช่วยด้วยแล้ววันนั้นก็มาติดอยู่ตรงนี้บอกช่วยด้วย
โอเคเธอถ่าย ช่วยด้วย
ไม่ติดอย่างนั้นน่ะอย่างเงี้ย
ช่วยด้วย
ไม่ใช่หันมาอีกด้านหนึ่ง
ช่วยด้วยช่วยฉันออกไปที ไม่มุมนี้มันไม่ได้
น่า
ช่วยฉันด้วยช่วยฉันออกไปที
จะคอยถามไหนนี่ว่าถามช่วยอะไรเดี๋ยวเราไปกันค่ะ ไม่รู้ว่าหายไปไหนขอก็มาดูได้ค่ะ เป็นไร